เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูราคาสินค้ากันนะคะ น้ำตาลที่ว่าจะขึ้นจะขึ้นอะเมื่อตั้งก่อนคลิปก่อนเรามาถ่ายน้ำตาลให้ดูทีนึงแล้วนะว่าจำกัดครอบครัวหนึ่งบินได้สามถุง เดี๋ยววันนี้เราดูดูน้ำตาล ว้าว พระเจ้าจอร์จ นี่ที่โลตัสนะ พระเจ้าจอร์จ มันเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้น้ำตาลไม่มีแล้วนะคะ ในโลตัส นี่ แต่ว่าโลตัสบางที่อาจจะยังมีอยู่นะ เป็นล็อตเก่า แต่คราวนี้ล็อตใหม่มาเชื่อได้ว่าราคามันจะไม่ใช่แบบนี้แล้วเพื่อนๆ นี่ไม่มีเลย สักถุงเดียวเพื่อนๆ คราวนี้ เราก็เตรียมรับชะตากรรมว่าน้ำตาลล็อตใหม่แพงกว่านี้แน่นอน เดี๋ยวมันแพงยังไงนะ ถ้าเรามีโอกาสได้มาโลตัสอีกเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ ว่าล็อตใหม่ราคามันจะขึ้นเป็นยังไง แต่รู้ว่าวันนี้นะคะ วันที่สิบสี่ เอ่อสิบสี่พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนๆค่ะน้ำตาลไม่เหลือเลยสักถุงเดียว ที่โลตัสนี่ จะมาซื้อน้ำตาลซะหน่อย สรุปไม่เหลือ